ก็อย่างที่รู้ว่าสัญลักษณ์นี้อยู่ใน ลอตเตอรี่ใบไหนก็มักจะถูกรางวัลใหญ่
ค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ นิตยสารแม่นาค จัดให้สายมูนะครับ ที่อยากจะ แนะนำสถานที่โชคลาภรวมทั้งวัตถุมงคลแห่งโชคลาภ เราไปสถานที่แห่งโชคลาภกันก่อนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล กรุงเทพนั่นก็คือ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี วัดที่จะพาไปนี่คือวัดบ่อเงินครับ วัดบ่อเงินนี่ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่สร้างโดยชาวมอญมีความเชื่อกันอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคนในอำเภอลาดหลุมแก้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาวมอญนะครับชาวมอญนี่มีความชอบมีความศรัทธาใน พุทธศาสนาการสร้างวัดวาอารามเนี่ยชาวมอญสร้าง และวัดในปทุมธานีก็ดีในจังหวัดนนทบุรีก็ดีเนี่ย ชาวมอญเป็นคนสร้างเนี่ย มีความสวยงามแล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายองค์ด้วยกัน ในวัดบ่อเงินนะครับแต่ก่อนเนี่ยวัดบ่อเงินเนี่ยชื่อว่าวัดลาด เนื่องจากสถานที่ตั้งเนี่ยมันเป็นที่ลาดนะครับก็ตั้งชื่อวัดลาด ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดโบสถ์ และในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นวัดบ่อเงิน เนื่องจากบริเวณที่ตั้งของวัดเนี่ยมันเป็นท้องที่นานะครับท้องที่นาเนี่ยทำ ปลูกข้าวอุดมสมบูรณ์ ก็จึงตั้งชื่อเหมือนกับว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองมีความเป็นสิริมงคลแห่งการตั้งชื่อของสถานที่นั้นๆจึงเป็นที่มาของวัด บ่อเงินนะครับ วัดบ่อเงินเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสายมูมีความชอบในเรื่องการหาโชคลาภเนี่ย มีรูปเคารพของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยผมยืนยันเลยว่ามากที่สุดในสยามประเทศฮะมีไม่ต่ำกว่า30องค์ แล้วก็มีไม้ตะเคียนนะครับอายุเป็นร้อยๆปีเนี่ยหลายท่อนทีเดียว ปัจจุบันนะครับ ไม้ตะเคียน ลดน้อยลงไปและย้ายไปอยู่อีกด้านหนึ่งของวัดซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็รูปเคารพของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย เหลือเพียงไม่กี่องค์นะฮะน้อยมากเลย สาเหตุมาดูเรื่องสาเหตุแห่งการย้ายเจ้าแม่ตะเคียนกัน เป็นคำบอกเล่าของทางชาวบ้านนะครับบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย พระเณรในวัดเนี่ยตอนเช้าๆประมาณตี 5ตี 4เนี่ย จะต้องออกบิณฑบาต ปรากฏว่า เจอผู้หญิงแต่งชุดไทยรอใส่บาตร ก็น่าจะดีใจใช่ไหมครับผู้หญิงแต่งชุดไทยมารอใส่บาตร แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่คนเลยฮะ เป็นเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนจริงๆแล้วไม่ได้มาหลอกหลอนพระนะ ท่านต้องการจะแสดงให้เห็นว่าท่านเนี่ยต้องการที่จะใส่บาตร เพื่อที่จะเหมือนกับว่าอะไรพุทธศาสนานะฮะมีความศรัทธา แต่พระเณรในวัดเนี่ย อกสั่นขวัญแขวนบอกไม่เอาอะนะฮะ ท่านเจ้าอาวาสก็เลยย้ายไปนะฮะย้ายไปอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้ชาวบ้านบางคนนะรู้สึกเสียดายเพราะอะไรฮะ เจ้าแม่ตะเคียนในวัดบ่อเงินเนี่ย ช่วยปลดหนี้ให้เขาเนี่ยเป็นล้านนะครับ ให้ตรงๆเลยนะ3ตัวบนเนี่ยติดกันเป็น10งวดนะ ผมพูดได้เลยว่ามีไม่กี่ที่แหละที่ให้ได้ถึงขนาดนี้ ตอนนี้เมื่อย้ายไปค่อนข้างไกลชาวบ้านก็ไม่รู้ไงฮะว่าบริเวณนี้ยังมีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่นะภายในวัดบ่อเงินเนี่ย เราก็ไปดูสถานที่กันเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะ เป็นสถานที่ซึ่งมีรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับก็มีพ่อปู่เจ้าปู่เจ้าย่านะฮะแล้วก็มีรูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีรูปเคารพของเจ้าแม่ตะเคียน ก็ถือว่ามีไอ้ไข่ด้วยตะไคร่นะ เป็นสถานที่รวมไว้ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จำนวนคนเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปแต่ก็พอมีฮะ เรื่องความแม่นยำนี้ยังคงยืนยันว่าแม่นยำเหมือนเดิมนะครับล่าสุดนะฮะ6งวดติดกัน3ตัวบนครับมาตรงๆเลยเป็นเลขต้องใช้คำว่าปลดหนี้เรียบร้อย เป็นตัวเลขแห่งความร่ำรวย ฝากไว้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องของความเชื่อก็จริงนะเจ้าแม่ตะเคียนในหนังสือแม่นาคเนี่ยอยู่คู่กับวันนานผมจะบอกเลยว่าเป็นธิดาแห่งโชคลาภ เฮ้ยเราอย่ามองว่าอะไรว่าคนเราไปกราบไหว้ต้นมุ้งต้นไม้อะไรไร้สาระสิ้นดี ผมว่าเก็บคำพูดประโยคนี้ไว้ พวกท่านไม่เคารพไม่ศรัทธาก็เก็บคำพูดนี้ไว้แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเขาฝากความหวังไว้กับเจ้าแม่ตะเคียนแล้วเขาได้โชคลาภจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีความเคารพใน ความเชื่อของคนอื่นอันนี้แหละถือว่า เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคนอย่างแท้จริงเลยอย่าไปลบหลู่อย่าไปมองคนอื่นว่างมงายนะครับเข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นฝากเลยนะครับสายมูที่มีความเชื่อในเรื่องของเลขปลดหนี้ต้องการเลขปลดหนี้เลข แห่งความร่ำรวย ไปวัดบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีแต่ถ้าหากว่าขับรถผ่านสถานที่สถานที่หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของสายมูครับนั่นคือ วิหารเซียนมันตสยาม แวะเข้าไป กราบขอพรองค์เทพทั้ง3องค์นะครับ และเพื่อนๆจะได้พบกับชีวิตที่ถือว่าแสงสว่าง จากนั้นอธิษฐานขอนะครับขอในสิ่งที่เราเองอยากจะได้ แม้จะเกินกรรมตัวเองแต่ เซียนทั้ง3ท่านในมันตสยามสามารถให้เราได้ที่ผมกล้ายืนยันเพราะอะไรเพราะเจอมากับตัวเองครับ ในชีวิตเนี่ย วันนั้นนึกยังไงไม่รู้ผมซื้อลอตเตอรี่นะ ปรากฏว่า มันเข้าฮะเข้า3ตัวตรงๆเลย แต่ มันบังเอิญเป็น3ตัวบน แต่เราไปได้2ตัวล่างด้วย เนี่ยครับมีโชคลาภ ก็ได้น้ำจิ้มมานะฮะ 4,000 บาท ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ในชีวิตเนี่ยยอมรับเลยว่าเจอท้าทายอยากจะลองดี สุดท้ายท่านก็เห็นว่า เองอยากจะลองดีใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ก็วันตรุษจีนนะชีวิตใหม่ผ่านพ้นมาแล้วเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยไปกราบไหว้องค์เทพทั้ง3นะฮะก็มีเรียกว่าเป็นเทพที่ถือว่า สุดยอดของเทพอะนะครับ วิหารเซียนมันตระสยามฝากไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกอีกทีหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมสถานที่แห่งโชคลาภนะครับ วัดบ่อเงินครับลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี เมื่อเราไปสถานที่โชคลาภเราได้โชคลาภไปแล้วตอนนี้เราจะซื้อลอตเตอรี่ ผมฝากไว้เลยครับฝากไว้เลย สัญลักษณ์ของลอตเตอรี่มันจะมีอยู่ทุกใบใช่ไหมครับ หลายๆท่านซื้อลอตเตอรี่ เลือกผีน้อยกบไชโย แล้วอะไรเกิดขึ้น80%ถูกรางวัลครับ จากลอตเตอรี่ที่มีสัญลักษณ์ผีน้อยกบไชโย แม้แต่แฟนผมที่ซื้อลอตเตอรี่เด็กใน ที่ทำงานผมเนี่ยซื้อเนี่ย ผมบอกให้ มึงเลือกผีน้อยกบไชโย โอกาสพลาดนี่ถ้าไม่มีเลยนะครับ แต่ส่วนมากเป็นรางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัวเราก็บอกว่าเอานะอย่าโลภมากเลย เขาให้เราก็ถือว่าดีแล้ว นะครับอย่าไปโอ้โหจะต้องเอารางวัลอะไรไร้สาระ เอาแค่2ตัวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดนะครับเพื่อนๆผ่านวิหารเซียนมันตระสยาม ตรงไป วัดบ่อเงิน เจอลอตเตอรี่ผีน้อยกบไชโย ซื้อเลย จากนั้นก็เตรียมตัวครับ เพื่อนๆจะพบกับความร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว ที่ผมกล้าพูดเพราะอะไรครับเจอมากับตัวเอง เอาละครับเดี๋ยวไปดูที่มาของวัตถุมงคลรายการนี้คือวัตถุมงคลแห่งโชคลาภของท่านอาจารย์แขกมันตระสยาม ปรมาจารย์วิชาเหมาซานเบอร์หนึ่งของสยามประเทศนะครับท่านจะเล่าที่มาเป็นเทปเก่านะฮะของผีน้อยกบไชโยว่า วัตถุมงคลรายการนี้ที่สายมูบูชากันมากมายมหาศาลเนี่ย มีประวัติความเป็นมายังไง ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามและผมฝากไว้นิดนึง ประเด็นร้อนนะฮะประเด็นร้อน ที่วัดท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครตอนนี้หลวงพ่อนะครับท่านเจ้าอาวาสเดี๋ยวผมจะไปหาท่านนะฮะ ท่านเอางูกินหางเนี่ยมาตั้งนะครับแล้วปรากฏว่าโดนโจมตีว่าเป็นงูยาง ที่ขายใน Shopee Lazada ตัวไม่กี่ร้อยบาท แล้วก็ฟันธงว่าหลวงพ่อเนี่ยหลอกลวง ผมไม่เคยรู้จักกับท่านเจ้าอาวาสวัดท่าเสานะฮะไม่เคยรู้จักจริงๆ แต่วันนี้นะฮะ คนที่เชี่ยวชาญ ด้านเกี่ยวกับสัตว์นะฮะเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลสัตว์ไปตรวจแล้ว ท่านยืนยันว่าเป็นงูกินหางจริงๆ ความเสียหายเกิดขึ้นกับวัดท่าเสาแล้ว ใครจะรับผิดชอบล่ะครับ ทัวร์ไปลงวัดท่าเสาไปต่อว่าท่านเจ้าอาวาสอย่างสาดเสียเทเสีย น่าเห็นใจนะครับ วัดเนี่ยต้องการจะให้คนเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ เอาพูดตรงๆดีกว่าวัดก็อยากจะได้เงินแหละเพราะอะไรปัจจุบันเนี่ยคนเข้าวัดมันน้อย แต่ในเมื่อมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นและก็เอาทัวร์ขนาดใหญ่ไปลงวัดท่าเสาซะแล้วเนี่ย ผมสงสารท่านเจ้าอาวาสจริงๆนะครับ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีนะฮะท่านเจ้าอาวาสเนี่ย เอาละครับ ผมจะมีโอกาสเนี่ยจะรีบไปสัมภาษณ์ท่านไปดูซิว่างูจริงๆหรือเปล่าแต่ทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลสัตว์เขายืนยันแล้วนะว่าเป็นงูจริงๆนะครับงูกินหางจริงๆเอานะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้หลวงพ่อนะครับสู้ๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้า กราบขอบพระคุณครับเพื่อนๆ
คือถ้าคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของสลากกินแบ่งรัฐบาลจะรู้ว่า มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ในสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
ในทุกใบเหมือนกับว่าเป็นQR code อะไรประมาณ
อ่า
อืม
แบบนั้นของสลากกินแบ่งของแต่ละใบที่ทางรัฐบาลก็พิมพ์ออกมาก็
อ่าอ่า
ค่ะ
เป็นรูปต่างๆแล้วมันจะมีอยู่2สัญลักษณ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่
อืม
นำโชค
ถูกกล่าวขาน
ค่ะ
อืม
ถูกกล่าวขานและมีการถูกพูดถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ของการนำโชค
อืม
ก็คือผีน้อยกับกบชัยโยก็
อ
อื
คือเป็นรูปผีแคป
ืม
ม
เปอร์
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นรูปกบกำลังยกมือเหมือนกบชัยโย
อ๋อ
อ่าดีใจเงี้ยอ่า
ยกมือ
สัญลักษณ์เนี่ยสองอย่างถ้าอยู่ในลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย จะมีราคาที่แพงมากสลากใบนั้นไม่สนว่าเป็นเลขอะไร
อ๋อ อ๋อ
แต่จะถูกขายในราคาที่แพงมากด้วยเหตุผลที่ว่า คือมีความเชื่อว่ารางวัลใหญ่ๆมักจะมีสัญลักษณ์เนี่ยอยู่ใน ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วย
อย่างนี้แปลว่าแต่ละใบก็มีสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันไงอาจารย์
ไม่เหมือนกันเลย
แล้วจำเป็นจะต้องมีคู่ไหมคะอาจารย์มีทั้งคู่
อ๋อ
และส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์รางวัลอย่างงวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็มีผีน้อยกับกบแคปเปอร์
ส่วนใหญ่จะคู่กัน
ก็คือคู่กัน
ผีน้อยกับกบชัยโย
กบชโยส่วนใหญ่จะอยู่คู่กัน
อยู่ด้วยกัน
อื
อื
ในใบนั้นเลย
ม
ม
ก็ขนาดรางวัลที่หนึ่งที่ผ่านมางวดวันที่1 สิงหาคม
ค่ะ
อืม
ก็ยังมีผีน้อยกับกบชัยโยอยู่ในรางวัลที่หนึ่ง
อ
อืมื
นี่ก็เลยกลายมาเป็นที่มาว่าผีน้อยกับกบชัยโยเนี่ย
ม
ถ้าอยู่ในลอตเตอรี่จะถูกขายราคา2 เท่า
แพงขึ้น
อืม
แพงขึ้นโดยไม่สนเลขอะไรเพราะมีความเชื่อว่า
อืม อืม
จะเป็นสัญลักษณ์แห่งการนำโชค
นำโชคอืม
ที่ถูกเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ในวิชาระบบเหมาซาเนี่ยเขาเรียกพวกนี้ว่าตัวเป็นตัวตายหรือตัวแทน
อืม
อืม
วิชาการสร้างตัวแทนหรือตัวจำลองหรือเป็นภาษาคนรุ่นใหม่ก็คือเซินเจิ้น
เซินเจิ้น
ก็คือก๊อปมันมาเลย
อืม
อ่าอ่าอ่าเซินเจิ้น
ก๊อปมันมาแล้วมีพลังงานเหมือนกันหรืออาจจะดีกว่าด้วย
อ่า อ่าอ่า
อ่า
เราจะเห็นว่าสินค้าก๊อปจีนบางรายการมีคุณภาพดีกว่าเจ้าของอีก
ดี ใช่
ใช่
อะไรประมาณแบบนี้ในวิชาเหมาซาเนี่ยก็มีวิชาที่เรียกว่าตัวเป็นตัวตายหรือตัวแทน
ครับ
ในรูปลักษณ์ของเชิงสัญลักษณ์
ครับ
เราก็เลยได้นำ ศาสตร์อภิมหาปรัชญาความเชื่อของเหมาซาเนี่ย มาผนวกกันกับสัญลักษณ์สองสัญลักษณ์นี้ก็คือผีน้อย
อืม
กับกบชัยโย
อืม
ผีน้อยเนี่ยเราก็ทำให้มันสมชื่อคำว่าผีน้อย
อืม
อืม
ก็คือให้มีรูปร่างหน้าตาน่ารักก็คือเป็นผีแคปเปอร์เลย
อ่าคีแคปเปอร์
อ่า
แต่ถ้าในลอตเตอรี่เนี่ยมันจะเหมือนผีหัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ย
คีแคปเปอร์ อ่าอ๋อ
อ่า
แต่คราวนี้เราได้ทำเปลี่ยนรูปลักษณ์หน้าตาให้เป็นเหมือนผี
พี่น้อยแคปเปอร์
แคปเปอร์
อืม
ซึ่งทำมือท่าทางเดียวกันกับลอตเตอรี่ทุกประการ
ค่ะ
อืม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 
อะไรเงี้ย แล้วก็มีรูปกบก็คือยกมือขึ้นสองข้าง
กบชโย ครับ
เป็นกบชัยโย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือในสองรายการเนี่ยพอเราทำเป็นตัวเป็นตัวตายหรือตัวแทนเนี่ยก็จะมีกิ่ง ถึงเล็กแต่เขย่าดังด้วยนะมีกิ่งด้วย
อ่ามีใช่ใช่มีเสียง
มีกิ่งเขย่าดัง ทั้งสองตัวเลย ก็คือทั้งผีแล้วก็กบ จะมีกิ่งเขย่าดังอาจจะกิ๊กกิ๊กเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อืมเพราะมันตัวมันเล็ก
ค่ะ
เพราะว่ามันเล็กมาก
อืม
แล้วก็ในกบชัยโยเนี่ย เรา ที่ท้องเนี่ยก็จะเป็น หูพูดนำโชค ที่ตรงฝาปิด
บางทีไม่ได้ยินนะ
ที่ท้องจะมีฝา
อืม
มันเล็ก
ปิดและมีหูพูดนำโชค
อืม
อืม
ในรูปของกบชัยโย
กบ
สีทอง
ส่วนตัวผีน้อยเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง
เรื่องปัญญาเหรอคะอาจารย์
ตัวผีน้อยจะอยู่ด้านหลังหลังหัว
ค่ะ
ผีน้อยจะอยู่ด้านหลังหัวก็เป็นสัญลักษณ์พูดนำโชค
อืม
เหมือนกันแล้วก็ข้างในก็จะฝังเม็ดกิ่ง
อืม อืม
อื ม
ก็คือให้
ของผีน้อยของผีน้อยนี่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการที่คิดถูกจังหวะถูกโอกาสหรือเปล่าอาจารย์
พวกนี้มันจะในวิชาระบบเหมาซานเนี่ยบอกแค่ว่า อันนี้เป็นตัวแทน
อืม
หรือตัวเป็นตัวตาย
อ๋อตัวเป็นตัวตาย
อ่าฮะ
ซึ่งมีพลังงานเหมือนกันหรืออาจจะมีพลังงานมากกว่า ของเดิม
ของเดิม
คราวนี้ไอ้ถามว่าผีน้อยกับกบชัยโยมีพุทธคุณยังไง
ค่ะ
อืม
มีพุทธคุณดุจเดียวกันกับ สิ่งที่เราเอามาแทน ไอ้สิ่งที่เราเอามาแทนก็คือสัญลักษณ์ของลอตเตอรี่ ที่ถูกเรานำมาแทนในการสร้างรูปลักษณ์ขึ้นมา
ครับ
ก็อย่างที่รู้ว่าสัญลักษณ์นี้อยู่ใน ลอตเตอรี่ใบไหนก็มักจะถูกรางวัลใหญ่
ค่ะ
หรือมีโชคอยู่เสมอและถูกรางวัลใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาสัญลักษณ์นี้มาเป็นตัวแทน
ครับ
ในการสร้างรูปเคารพก็คือรูปเทียมขึ้นมา
ค่ะ
อืม
แล้วก็บรรจุพลังงานตามวิชาความเชื่อของเหมาซาน
อืม
ครับ
มันก็จะมีพุทธคุณในเรื่องของนำพาไปหาโชค
โชค
จำนวนมาก
ค่ะ
หรือโชคขนาดใหญ่สำหรับคนทั่วไปที่ทำการค้า
อืม อืม
แล้วพกอยู่เนี่ยอาจจะไม่ถูก พกไว้ถ้าถึงแม้เราไม่ได้เล่นลอตเตอรี่
อืมอืม
แต่เราก็จะมีโชคในหน้าที่การงานที่เราท
นำพา อ่าค่ะ
อืม
ำเป็นก้อนใหญ่ๆหรือบางคนพกไปประมูลงาน
ค่ะ
อ๋อไปของานใหญ่ๆ
อืม
ไปลุยงานก็
อะไรอย่างนี้
ค่ะ
จะได้งานใหญ่ๆ
ก็จะเจอลูกค้
อืม
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดและตั้งใจจะทำมาด้วยส่วนหนึ่งก็คือ
า ค่ะ
คนที่ชอบเป็นในหน้าขายที่ดิน
อ๋อเยอะเยอะ
อืม
ในดวงเนี่ยไม่สามารถทำอะไรที่มันใหญ่ๆได้
อืม ได้
ค่ะ
แต่พอเรามีผีน้อยกบแคปเปอร์เนี่ยโชคใหญ่โชคลาภใหญ่มันจะอยู่กับเรา เราก็จะมีพลังงานในการทำของที่มันใหญ่ๆได้
อืม
ต้องห้อยคู่กันใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ห้อยคู่กันในหนึ่งกล่องเราก็เลยทำมาเป็น2องค์เลย
ต้องเรียบคู่งี้เหรอ
ให้
ต้องเลี่ยมคู่ไหมคะหรือว่าเลี่ยมแยกก็ได้
ไม่เลี่ยมแยกก็ได้
แต่ต้องพกคู่กัน
เลี่ยมคู่ก็ได้เลี่ยมแยกก็ได้เลี่ยมยัง
อ๋อแล้วแต่
อืมแล้วแต่
ไงก็ได้
อ่าแล้วแต่
ให้มันอยู่ด้วยกันแค่นั้นเองเลี่ยม
ค่ะ
อืม
ยังไงก็ได้
อืม
อันนี้นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของเชิญเหมาซานที่เรียกว่าตัวเป็นตัวตายก็คือตัวทายตัวแทน
ครับ
มีพลังงานดุจเดียวกันกับสิ่งที่เรานำมาเทียมก็คือเป็นผีน้อยกับกบแคปเปอร์
อืม
ผีน้อยแคปเปอร์กับกบชัยโย
กบชโย
เออ
แล้วก็จันทผีแคปเปอร์อย่างเดียวกับกบชัยโย
อืม
จ้ะ
อืม
คือมีพลังงานที่สามารถนำพาไปหา พลังงานหรือโชคลาภก้อนใหญ่ๆได้
ค่ะ
อืมอืม
นำซ้ำเนี่ยในพูด นำโชคที่เป็น ฮูที่เอามาใส่ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ย ยังมีผู้ในคุณในเรื่องเมตตามหานิยมและ
อ๋อ
อืม
เจรจาด้วย
อ
อ๋อที่อาจารย์
ืม
ในตัวของฮูเอง
บอก
ค่ะ
ในเหมาะสำหรับนายหน้าค้าที่ดินด้วยใช่ไหมเพราะมีการเจรจาค้าขายเออ
ใช่มันเหมาะกับในหน้าค้าที่ดินจะเหมาะคนทำมาค้าขาย
อืมอืม
และที่สำคัญคือคนที่ชอบการเสี่ยงโชคอันนี้สำคัญ
สำคัญอันนี้สำคัญอืม
จ้ะ
สำคัญมาก
อืม
คราวนี้พอเราจริงๆอ่ะเราจะทำมาแยก2องค์ก็ได้แต่คราว
ใช
ใช่
นี้
่
เราทำตามตำราก็คือมันอยู่ด้วยกัน
คู่กัน
ให้คู่กัน
2 องค์ก็คือ2 รูปลักษณ์เนี่ย
อืม
จ้ะ
ต้องอยู่ด้วยกัน
แล้วมันเฮงรุนแรง
อืม
อืม
เราก็เลยสร้างมาทั้ง2รูปลักษณ์แล้วก็ให้เช่าในเซตเลย
อ๋อ
ทั้งคู่เลย
1 เซตมี2 องค์เลย
ทั้งกล่องเลย
อาจารย์ไม่ต้องแยกว่าเช่าออกผีน้อยก่อนแล้วกดใช้โยค่อยตามมาอาจารย์ไม่
ใช่
อืม
อาจารย์ให้ทั้งเซตเลย
ใช่ เอาไปทั้งเซตเลย
ค่ะ
ไปทั้งเซตเลย
แล้วก็ เนื้อที่นำมาสร้างเนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะ
เนื้อนวะทั้งคู่ใช่ไหมอาจารย์
เป็นเนื้อนวโลหะมหาชนวนที่เรา
อืม
ค่ะ
ใช้สร้างในวัตถุมงคลเราทุกรุ่น
อ่าครับ
ก็ถือว่าในเนื้อโลหะก็มีชนวนมวลสาร
ครับ
และที่สำคัญคืออันนี้ผ่านพิธีกรรม โดยวิชาเหมาซาน
อืม
แล้วก็ผ่านพิธีการไหว้ครูเป็นวัตถุมงคลที่เป็นวัตถุมงคลรายการไหว้ครูชิ้นแรก
รายการแรกชิ้นแรกอืม
ชิ้นแรกถูกต้อง
ของปี64ที่ผ่านงานไหว้ครูปี64แล้วให้สมาชิกเช่า
ค่ะ
จ้า
อันนี้ถือเป็นชิ้นแรก
ชิ้นแรกเป็นคู่นี้เลย
ปกติเนี่ยเราวัตถุมงคลเราเนี่ยให้เช่าชิ้นละเป็นพัน
ใช่ใช่
ถูก
แต่อันเนี้ยมัน2องค์ก็คือ
อ่า
อืม
2ชิ้น
อ่า
และมันมีความจำเป็นที่จะต้องพกคู่กันพกอันเดียวแล้วมันได้พลังน้อย
คู่ด้วย อ่า
อืม
มันเลยมีความจำเป็นที่จะพกคู่กันเราก็เลยให้เช่าทีละ2องค์เลย
และอาจารย์ และอาจารย์ทำกล่องให้ด้วยนะ
ใช่
ทำกล่องอย่างดี
วิสารพลาสติกนะ
ใช่ทำกล่องให้อย่างดีแล้วก็ที่ตัวผีน้อยกับกบชัยโยเนี่ยก็
มีกล่องให้ด้วยอ่า
มีเลข
ครับ
มี
ด้วยเหรอคะ
ไม่มีเลขเพราะว่ามันเล็กมาก
อ๋อแต่มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเล็กมันเล็ก
แต่มีคำว่ามันตสยาม
อ๋อตอกมันตาตอกมัน
อ๋อมันต
มี
ตา
า
โค้ดมันตสยามให้
อ่า
ว่า
ก็คือจะเห็นชัด
อ่า
ยาวๆอืม
เลย
อ่าอ่า
อืมใช่ใช่มันตาสยาม
มันตสยามให้รู้ว่าเป็นของมันตสยาม
อืม ครับครับ
อืม
อันนี้ก็ให้สมาชิกเช่าได้
อืม
ถือว่าเป็นการเปิดศักราชของรายการมันตสยามกับการ
อ่า ไวครู
เสกวัตถุมงคลในงานไหว้ครูชิ้นแรก